Audio Jungle.
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการสาระน่ารู้ Around the World กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็จะย้อนกลับมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวที่คุณผู้ชมขอเข้ามา ผ่านทางช่องทาง YouTube นะครับ Assavarak Channel ในชื่อตอนที่ว่าพญานาคมีจริงหรือไม่นะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นผมได้นำเสนอใน part ที่หนึ่งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าพญานาคถือกำเนิดขึ้นมามีเชื้อสายและเกิดได้แบบใดกันบ้างนะครับ สำหรับใน part ที่สองนี้จะเป็นเรื่องราวของความเชื่อในพญานาคนะครับที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติ ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัตินะครับ พญานาคหรือว่างูใหญ่มีหงอน ในตำนานของฝรั่งหรือว่าชาวตะวันตก ถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้าย ซึ่งตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่พญานาคมังกรเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอำนาจนะครับ โดยชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นอนันตนาคราชที่เป็นบัลลังก์ของพระนารายณ์ ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ที่เชื่อว่า นาคเป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่นปีนี้นะครับ นาคให้น้ำหนึ่งตัว ก็แปลว่าน้ำจะมากจะท่วมที่ทำการเกษตร ไร่นาถ้าปีไหนนะครับ นาคให้น้ำเจ็ดตัว แสดงว่าน้ำจะน้อย ตัวเลขนาคให้น้ำจะกลับกันกับเหตุการณ์ เนื่องจากว่าถ้านาคให้น้ำเจ็ดตัวน้ำจะน้อย เพราะว่านาคกลืนน้ำเอาไว้นั่นเองนะครับ สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติแบ่งออกเป็นข้อต่างๆ ดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง พญานาคงูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ความอุดมสมบูรณ์ความมีวาสนาและบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์จากการจำศีลบำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราจะพบเห็นนะครับเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ บันไดขึ้นสู่วัดในพุทธศาสนา ภาพเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอีกมากมาย สอง นะครับ พญานาคเป็นสัตว์มหัศจรรย์ที่มีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถแปลงกายได้นะครับ โดยพญานาคมีอิทธิฤทธิ์และสามารถใช้ชีวิตใกล้กับคน พญานาคสามารถแปลงเป็นคนได้ เช่นคราวที่แปลงเป็นคนมาขอบวชกับพระพุทธเจ้า ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงนะครับ ก็กล่าวถึงนาคที่ชื่อว่าโทรชะ ที่แปลว่าเกิดบนบก จะเนรมิตกายได้เฉพาะบนบก และนาคชื่อชลสะ แปลว่าเกิดจากน้ำ จะเนรมิตกายได้เฉพาะในน้ำเท่านั้น อย่างไรก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าพญานาคจะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสภาวะห้าอย่างนี้จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิมนะครับ ก็คือขณะเกิดขณะลอกคราบขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค ขณะนอนหลับโดยไม่มีสติและที่สำคัญตอนตายก็กลับเป็นงูใหญ่เหมือนเดิม พญานาคนะครับมีพิษร้ายกาจนะครับ ในข้อที่สามก็คือจะสามารถทำอันตรายผู้อื่นได้ด้วยพิษถึงหกสิบสี่ชนิด ซึ่งตามตำนานก็กล่าวว่าสัตว์จำพวกงู แมงป่อง ตะขาบ คางคก สัตว์เหล่านี้นะครับมีพิษได้ ซึ่งก็ด้วยเหตุที่นาคคายพิษทิ้งไว้ แล้วพวกงูนะครับก็ไปเลีย พวกที่มาถึงก่อนก็เอาไปมากนะครับ พวกที่มาทีหลังเช่นแมงป่องกับมดก็ได้พิษน้อย แค่เอาหางเอากันไปป้ายเศษพิษจำพวกนี้นะครับจึงมีพิษน้อย และพญานาคต้องคายพิษในทุกๆสิบห้าวัน ต่อมานะครับข้อที่สี่พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดินหรือว่าบาดาล คนโบราณนะครับเชื่อว่าเมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เช่นกัน โดยในหนังสือไตรภูมิพระร่วงนะครับก็ได้กล่าวว่าที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดินหนึ่งโยชน์หรือว่าประมาณสิบหกกิโลเมตร มีปราสาทนะครับราชวังที่พิจิตรพิสดารไม่แพ้สวงสวรรค์ที่มีอยู่ถึงเจ็ดชั้น เรียงซ้อนๆกันขึ้นนะครับ ชั้นสูงๆก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์นั่นเอง ต่อมานะครับความเชื่อข้อที่ห้านะครับ พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ เมื่อนาคตั้งท้องจะออกลูกเป็นไข่เหมือนงู มีทั้งพันเศียรเดียว สามเศียร ห้าเศียร และเจ็ดเศียรนะครับ ดังที่ได้กล่าวไว้ใน part ที่หนึ่งนะครับ สามารถขึ้นลงตั้งแต่ใต้บาดาลพื้นโลกจนถึงสวงสวรรค์ ในทุกตำนานนะครับ มักจะกล่าวถึงนาคที่ขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับเมืองสวรรค์ ที่จะแปลงกายเป็นอะไรตามที่คิดตามสภาวะเหตุการณ์นั้นๆ จะเห็นว่าพญานาคหรือว่างูใหญ่นะครับ มีความเป็นมาและถิ่นที่อยู่เป็นสัดส่วนในภพหนึ่งต่างหาก จะมีเป็นบางครั้งนะครับที่มนุษย์สามารถมองเห็นได้ พญานาคเป็นทั้งเอกลักษณ์ของความดี และก็ความไม่ดีปะปนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับในด้านความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตน้ำและก็ธรรมชาตินะครับ เรามักจะได้ยินอยู่เสมอว่าปีนี้นาคให้น้ำเท่าไหร่ กี่ตัวฝนฟ้าดีหรือไม่ดี นาคให้น้ำสร้างความอุดมสมบูรณ์แก่สรรพชีวิตทั้งปวง โดยพญานาคที่อาศัยอยู่ในสวรรค์ใต้น้ำ ตามคติฮินดูพญาอนันตนาคราช แท่นบรรทมของพระนารายณ์ที่นับถือเป็นเทพเจ้า ทั้งนี้นะครับพญานาคเปรียบได้กับท้องน้ำทั้งหลายในจักรวาล นาคมีอิทธิฤทธิ์นะครับบันดาลให้ฝนตกหรือไม่ตกก็ได้ ตลอดจนสามารถนะครับแปลงกายเป็นเมฆฝนได้ พญานาคเป็นที่มาของแม่น้ำต่างๆ อันหมายถึงผู้รักษาพลังแห่งชีวิตทั้งหลาย ตามความเชื่อของชาวพุทธ เทวดาแห่งน้ำนะครับก็คือวรุณและสาคร ที่ต่างก็เป็นจอมแห่งนาคราช นอกจากที่เกี่ยวข้องกับน้ำบนโลกแล้ว นาคยังเกี่ยวข้องกับน้ำในสวรรค์อีกด้วย คนโบราณนะครับเชื่อว่าสายรุ้งกับนาคเป็นอันเดียวกัน ที่เชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับโลกสวรรค์ ข้างหนึ่งของรุ้งนะครับจะดูดน้ำจากพื้นโลกขึ้นไปข้างบน เมื่อถึงจุดที่สูงสุดนะครับก็จะปล่อยน้ำลงมา เป็นสายฝนนะครับที่มีลำตัวของนาคเป็นท่อส่ง ในตำนานสิงหนนะครับ กล่าวว่าเมื่อเจ้าเมืองสิงหนนะครับอพยพคนมาจากทางเหนือ พญานาคแปลงกายมาช่วยชี้ที่ตั้งเมืองใหม่ และขอให้อยู่ในทศพิธราชธรรม พอตกกลางคืนนะครับก็ขึ้นมาสร้างคูเมืองสี่ด้าน เป็นเมืองนาคพันสิงหน ต่อมาเมื่อยกทัพปราบเมืองอื่นได้ และรวมดินแดนเข้าด้วยกัน จึงเปลี่ยนชื่อเป็นแคว้นโยนกนาคราช ที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือที่ปราสาทพนมรุ้ง จะมีคูเมืองที่เป็นสระน้ำสี่ด้าน รอบปราสาทนะครับ แล้วก็มีพญานาคอยู่ด้วย ตามความเชื่อของคนสมัยโบราณนาคจะมีความหมายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากน้ำ เช่นการสร้างศาสนสถานไม่ว่าจะเป็นอุโบสถ นาคที่ราวบันไดจึงมีพญานาคซึ่งตามความจริงแล้วนะครับก็คือเป็นความเชื่อ การสร้างต้องสร้างกลางน้ำเพื่อให้ดูเหมือนว่าศาสนสถานนั้นลอยอยู่เหนือน้ำ แต่ก็ไม่ต้องสร้างจริงๆ เพียงแต่มีสัญลักษณ์พญานาคไว้ เช่นที่ปราสาทหินพนมรุ้งนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นต้น แม้ความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตมนุษย์นะครับ ก็จะมีอยู่ในราศีเกิด เช่นของคนนะครับ นักษัตรปีมะโรงที่มีความหมายนะครับถึงความยิ่งใหญ่ และพลังอำนาจที่มีนาคเป็นสัญลักษณ์ ตำนานความเชื่อเรื่องนาคให้น้ำนะครับ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำเป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้และก็เข้าใจกันเป็นอย่างดี ที่ใช้วัดในแต่ละปีนะครับจำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกินเจ็ดตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์มีน้ำมาก เรียกว่านาคให้น้ำหนึ่งตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้งนะครับ ก็เรียกว่าปีนั้นมีนาคให้น้ำเจ็ดตัว จะวัดกลับกันกับจำนวนนาคก็คือน้ำที่หายไป เกิดความแห้งแล้งนั้นเพราะว่านาคนะครับพยายามเกี่ยงกันให้น้ำแต่ละตัวจึงกลืนน้ำไว้ในท้องไม่ยอมพ่นน้ำลงมานั่นเองนะครับอันนี้ก็คือที่มาของคำว่านาคให้น้ำนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของพญานาคตามความเชื่อนะครับซึ่งผมนำเสนอเป็น part ที่สองนะครับในชื่อตอนที่ว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ในรายการสาระน่ารู้ Around the World ผ่านทางช่อง YouTube Assavarak Channel นะครับก็ยังเหลือรายการนะครับอีกสอง part ด้วยกันนะครับเกี่ยวกับความเชื่อของพญานาคนะครับที่เกี่ยวข้องกับคนไทยและพระพุทธศาสนารวมไปถึง part อีกหนึ่ง part สุดท้ายนะครับก็จะมาสรุปกันว่าพญานาคมีจริงหรือไม่หรือว่าเป็นเพียงแต่ความเชื่อในด้านต่างๆนะครับก็รอติดตามรับชมนะครับก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ขอเรื่องนี้เข้ามาด้วยนะครับทีมงานก็ได้ศึกษาข้อมูลแล้วก็นำมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามในวันนี้นะครับจะเจอกันใหม่ได้ในตอนหน้า part ที่สามสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
Audio Jungle. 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 Audio Jungle.